เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า TRESPASS นะครับใน Roblox เป็น Act สามแล้วนะ Act หนึ่งกับสองใครยังไม่ได้ไปดูเดี๋ยวขึ้นเป็นรูปตัว i ที่มุมขวาบนให้นะครับ อืมก็วันนี้มันจะเล่นนานหรือไม่นานเนี่ย ก็ต้องไปรอลุ้นกันนะครับ อืมผมบอกไม่ได้เดี๋ยวมันจะเป็นการ spoil เนาะเพราะฉะนั้นก็ไปรับชมคลิปกันเลยครับผม ไปเลยแกม
ลอยแล้วทำไมมืดจังวะ
เออก็จะได้ไงเหี้ย
เฮ้ยมาแล้ว
เดี๋ยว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 สัตว์
อ๋อ
เฮ้ยเท่ว่ะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะทำไมคุ้นคุ้น
ส้มแม่งไอ้แย่สองขีดคืออะไรฮะส้มติดโควิดเหรอ
เดี๋ยวนะ
มาแล้ว
chapter เก่าเราอยู่ที่ไหนทำไม chapter ใหม่เรามาอยู่ที่นี่
ใช่ไงส้มติดโควิด
โคตรแรกเลยว่ะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยอยู่ไหนเนี่ย
ไม่ไม่เว้ย chapter
แล้วทำไม
เปิด
เก่า
ทำไม
fast mode
ใช่ไหม
พวกเราเป็นวิญญาณวะ
ดิเปิด fast mode
มันถล่มอ่ะไอ้ถ้ำอ่ะมันถล่มไง
นี่เราเป็นวิญญาณเหรอ
อุ้ยทำไมกู lag อ่ะ
แล้วก็สลบไปเลยแล้วก็จบไง
อุ้ยทำไมเกมมันทำมา
มาแลกว่ะ
lag จังวะ
ไม่รู้
คือ explore the หาทางไปมั้ง ประมาณนั้น
เหี้ยซูมโคตรน่ากลัวเลย
จำได้ว่า part ที่แล้วอะไรอ่ะ จำได้ว่า part ที่แล้วเราหาปู่นะ
ตรงนี้
กด
โอ
ตรงนี้
W
้ยสว่างสัตว์สัตว์ อาจจะบอดเหี้ย
แล้วทำไมตัวพวกเรามันล่องหนเงี้ย
ก็
มาเถอะ part เก่าไอ้เหี้ยแม่งอย่างมืดไอ้เหี้ย
ก็เราเป็นวิญญาณ
part นี้โอ้โหสว่างตากูแทบบอด
อันนี้สว่างสวัยชิบหายไอ้เหี้ย
อากูเกือบบอด
ขนาดไม่เปิดไฟก็ยังสว่างอยู่เนาะ
หมายถึงอะไรอ่ะหมายหมายถึงหมู่บ้านร้างงี้เหรอ
นี่แหละทำไมกูถึงบ่อยากเล่น
เดี๋ยวนะหมู่บ้านคุ้นๆว่ะ
ไอ้เหี้ย
ก็ใช่หมู่บ้านแรกที่เราเจอตอน act สองป่ะ
ใช่หมู่บ้านแรกมันเป็นอีกแบบ
อ่านอ่านมันบอกให้อ่านป้ายมันบอกให้อ่านป้าย
ไหนป้าย
แล้วมันก็บอ กว่าให้ตามเส้นทางไปอ่ะ
Dead Man อะไรวะ Dead Man
มันบอกให้
Dead Man Creek
เดี๋ยวจะให้กำเดี๋ยวจะให้กำเจนเดี๋ยวจะให้กำ
กับ Hostia Mono Mano
ให้ตรงไปอ่ะให้ตรงไป
เราเราไปเราตรงไปดีกว่า
แม่เส้นทางดูไม่น่าไปเลย
มันมันให้มา
มันใช่มัน
เฮ้ยกูไม่
ทางเนี้
มันบอก
ด้วยว่ะ
ยตามตาม objective นะ
มันบอกมันบอกให้อ่านป้ายแล้วก็ไปที่มาโนอ่ะ
มันซูมได้ทุกคนกดขี้ขวาเพื่อซูมบอกไว้ก่อน
พวกมึงเลือดเท่าไหร่กันวะ
อันนี้ก็ได้
เฮ้ยไอ้เหี้ย
แปด
ทำไมมันคุ้นๆว่าประตูเนี่ยเอาเอาประตูเก่ามาวางไงวะ
บ้าน
เอ้ยมันคุ้นจริงนะเว้ยมันคุ้นจริง วิ่งก็ไม่ได้ด้วยนะ
และชิบหายเลย
เดี๋ยวอะไรเสียงเสียงอะไรร้องไห้ มันบอกมีเสียงคนร้องไห้
ปรี แป๊บนึงนะกูปิดเสียง
เออใช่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 
คนร้องไห้เหรอ
อ่ะเปิดสักสีแล้วกัน
เออมีเสียงคนร้องไห้เว้ย
ขึ้นไปบนบ้านนั้นไหม
เราต้องไปปลอบเขาหรือเปล่าเราต้องไปปลอบเขาไหม
ปอบทำเหี้ยอะไรล่ะ
อุ้ย
มันจะหาของอ่ะเพียง
ตกใจ
เฮ้ย
มึงร้องไห้ทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เหี้ยคาซีน
แล้วใครมันยืนบังหน้าวะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย ยืนบังวะ
เอ้ยเหี้ยเดินออกไปดิ
ที่ ที่มันหาย ที่มันหายช่วยฉันได้ไหมอะไรไม่รู้
อ้าวหาย
เฮ้ยไม่เราต้องหาตุ๊กตาหมีให้เขาไม่ใช่หมีไม่ใช่
ใช่เหรอต้องเข้าไปในบ้าน
ก็มันบอกว่า teddy bear มันบอกว่า teddy bear
เฮ้ยเข้าบ้านเลยวะ เฮ้ยเข้าบ้านเลย
แล้วทำแล้วทำไมเขามาอยู่ที่นี่คนเดียว
ไม่ใช่เหรอ ว่าละว่าตะเกียงน่าจะต้องได้ใช้ตอนนี้แน่เลยว่าเนาะ
นั่นแหละ
เฮ้ยทำไมมืดจังเลยอ่ะ
แล้วมืดจากวะทำไมกูเห็นทุกคนล่องหนวะเฮ้ย
เฮ้ยตู้แม่งเปิดได้ทุกตู้เลยเหรอ
เฮ้ยเขาเปิดไว้ทุกตู้เขาเปิดไว้ทุกตู้เลยเพราะมันอาจจะได้ลบก็ได้
อะไรวะ
เปิดไว้ตู้เดียวไม่ไม่ทำเป็นตู้ใหญ่ที่หลบได้เอาไว้อันเดียวเว้ย
เออ
รีบเข้าไปยัด
ยัดยัด
ไปยัดไป
กูกูกูไม่สนแล้วกูปิดละ ขาวที่อะไรตัวกูเนี่ยขาวขาวชิบหายเลย
ตรงนู่นนะตรงนู่นนะห้องนู่นนะห้องนู่นนะ
เหี้ย
กูขาวกว่าผีอีกไอ้เหี้ย
เออกูขาวกว่าผีอีก อะไรดิ
นะ
เหี้ยน่ากลัว
อะไรนี่เดอะอะไรนี่ เดอะ
น่าเกลียดมาก
ฟัก
แดนเดียด
อ๋อ
อ่านไม่ออก
อ๋อ
คอมกูด้วย
ต่อไปน้อย
พงมาดูมาดูมาดูโคตรเท่อะตัวเนี้ยตัวเนี้ย
เฮ้ยไอ้พงมาดูศิลปะตรงนี้ดิ
ไอ้มานี่เร็ว
พงมาดู
แป๊บนึง
เขาเขามีพลังอ่ะ
เย็ดเย็ดย่าอย่างเอาว่ะเขามีพลังว่ะ เขามีพลังมหาศาลมากมายว่ะ
ดูดิมาดูมาดู
เฮ้ยห้องนี้อะไรอ่ะ
มาดูมาดูมาดูเนี่ยโคตร
เฮ้ย
ไหนกันเนี่ย
เท่เลยดูดิดูดิดูดิโคตรเท่อะ
เขามีพลังพลังเหี้ยเลยไอสัตว์เอาเชือกมายึด เฮ้ย
ประตูเปิดอ๋ออ๋อ
อุ้ย
อะไรวะ
เอากูเปิดประตูอ่ะ
อุ้ยอะไรอะอะไร
อยู่ไหน
ประตูอะไรกูอ่ะ
อะอะไรอะ
กันไอ้เหี้ย
อยู่ด้านล่าง
รอกูเลยสักแบบตู้แล้วกูไม่ออกไปไหนอะ
เฮ้ยเนี่ยกูเปิดประตูพวกเป็ดอะไรพวกเนี่ย
เฮ้ยมัน มันบอกให้ซ่อนบอกให้ซ่อนเฮ้ยเฮ้ยรถเลยดิ
มันล่าไอสัตว์มันล่า เฮ้ยเราปีนหาแม่มึงปีนหาแม่มึงไอสัตว์เปิดดิเปิดเปิด
เข้ามาดิ
ไม่เปิดไม่เปิด ปิดไอ้เหี้ยปิด
ไอ้เราเปิดหาแม่มึงนั้น
มึงก็ปิดดิไอ้สัสแล้วตอนบอกแล้วตอนมันบอกว่าคือเปิดมึงบอกเปิดแล้วตอนมึงบอก
ปิดดิ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยมันมันมันบ่ล่าแล้วมั้ง
กูอยู่คนเดียว
ไม่รู้
กูอยู่คน
เฮ้ยกด L
เปิดบ่
เดียว
เพื่อเติมได้
ก็อยู่คนเดียว
ไอ้เหี้ยแม่งตกใจ
ปิดไอ้เหี้ยปิด
โอ้ยกูตายไอ้เหี้ย
เอ้า
เอ้า กูเหลือหกชีวิตแล้ว
ทำไมกูไม่ตายวะ
ไอ้เหี้ยกูอยู่ที่เดิม
แกเห็นหน้ามันอ่ะ
กูเห็นแล้วเนี่ยไอ้สัสคนน่ากลัว
ปิดปิด
ไม่คิดนะ
ก็ไข่มันเปิดว่ะเฮ้ย
น่ากลัว
ไม่เปิด
ไอ้เกลือมันอยู่หน้าตู้มึงไอ้เหี้ยมันยืน
แม่งทิ้งกูไว้คนเดียว
อีแกอีแกไล่กูอีแกไล่กูเปิดประตูเปิดประตูเปิดเปิดเปิดไอ้เหี้ยปิดทำไมล่ะ
มันปั้นโมเดลมาโคตรน่ากลัวเลยอ่ะไอ้เกอร์ไอ้เกอร์มัน
เฮ้ยเฮ้ยมันหายล่าแล้วมันหายล่าแล้วมันหายล่าแล้ว
ไม่หน้าตามันเป็นอีแก่แล้วเว้ยโกงตูดนิดนึง
มันกลับมาจุด
ที่บอกว่ารอมันมาก่อนค่อยปิดไอ้สัส
ไอ้เหี้ยมง เราเราไม่ได้ขยับไปไหนอะวันเนี้ย
เออไม่ได้ไปไหนแล้วไอ้สัตว์กูจะเดิน
<laughs> อยู่
แล้ว
ยาก
แต่ในเนี้ยไอ้เหี้ยอยู่แต่ใน
ก็มา
แค่เดินเดินก็เดินไม่ได้
เนี้ยก็ได้
เฮ้ยเปิดหาแม่ไอ้เหี้ย ไอ้ ไอ้ไอ้เราต้องออกไปด้านนอก
เร็ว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 
ไม่ลาแม่ ไม่หาแม่ไอ้
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยอะไรกูเห็นมันคานลงมาเมื่อกี้อะ
เฮ้ย
ไอ้สัตว์เมื่อกี้กูกำลังเดินออกมาไอ้เหี้ยอยู่ๆก็กรี๊ดมาหน้ากูกูตกใจหมดเลยไอ้สัตว์แม่งกูเกือบตายไอ้เหี้ย
อยู่ไหนกันนะ
ไม่ไม่หาพ่อมึงไอ้
เสียงมันน่ารำคาญหนูแต่อะไร
เฮ้ยห้องนี้พอได้เหรอ <laughs>
มันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว มัน
ไปกับเหี้ย
ใช่ละ
ไปแล้วลงแล้วมันลงแล้วมันลงแล้ว
ละมึงได้ยินเสียงเหรอ
ไอ้ไอ้ว่าทำแบบ ว่าทำแบบนี้ไอ้ ไอ้ไหนมึงบอกว่ามึงกอดเกมผีวะ
มันลงไปแล้ว
ไอ้ดิเบฟมันอยู่ตรงไหนว่าหมีอ่ะ
ที่ผีหน้าหน้ากูต้องตีนมากเลยว่ะไอ้เหี้ย
กอดเหี้ยอะไรเปื่อนช่วยเหี้ยเปื่อนชวนเล่นเกมผีเกมไหนกูยังไม่เล่น
ไม่
กูเดี๋ยวกอด
เล่นเพราะพลังแห่งเงินเหรอ สิบบาท
ใช่
มันมาคือเป็นตำบลอ่ะมันคือเป็น
เอ้ย
เฮ้ยเนี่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 ย
ตำบลอ่ะ <laughs>
ไอ้ไอ้มึงเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัสมึงแม่งหนีก่อนเพื่อนเลยไอ้สัส
โอ้ย
เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
กูโดนได้ไงเอาเอาอยู่ดีกูตายกูลบกูลบอยู่ในตู้อยู่ดีกูตาย
อืมไป
ลงแล้วจริงเหรอไปละ
อบต
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ากูได้แล้วกูอ่ะ
ไหนวะไอ้ไอ้เฮ้ยมันอยู่
เฮ้ยเจอหมี
ไอ้อยู่อยู่ตรงไหนอ่ะ
ตรงไหนวะไอ้เมื่อกี้
มันอยู่ตรงเนี้ย
เฮ้ยออกจากบ้าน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 
อยู่หลังตู้
ออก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 
เกอเกอ
เอ
สวย
เอ
กูตายโคตรดักอ่ะ
เฮ้ยไอ้มีผี
ไอ้สัตว์ สามสิบนาทีเพิ่งเจอหมี
ไอ้มันอยู่ตรงไหนไอ้มันอยู่ตรงไหนน่ะ ไอ้มันอยู่ตรงไหนอ่ะ
มันอยู่หลังตู้ไอ้เหี้ย
สามสิบนาทีเพิ่งเจอไอ้เหี้ยเว้
กดยาก
เฮ้ยกูกอดเกมผีไง
ย
กอดเกมผีให้หาแม่มึงกู
เฮ้ย
ให้อันน่ะ
ตราพวกมึงละ
เอาไปไอ้สัตว์
ตามมันหมดหมดเลยวะเขาเขาหาตุ๊กตามีเป็นชั่วโมงเลยเหรอ
ตาม ไม่สามสิบนาทีเว้ยเมื่อกี้
เออสามสามสิบนาทีแต่แต่มันมันมันร้องไห้สามสิบนาทีเลยเหรอวะโอ้โห
แก่ แก่ ที่นี่มึงเอาตุ๊กตาไปไว้ข้างในนั้นได้
โอ้โหร้องไห้สามสิบนาที
เจ๊
เฮ้ย
หาสามดอก
อ้าว ตัวปกติอ้าวเฮีย
เอ้ยมาดูตรงนี้ดิมาดูตรงนี้ดิ
เงียบแปลงร่าง
มาแล้วหนึ่งคีย์นี่หว่าเราต้องการอีกสอง
ไปอีกหนึ่งตัว ได้ไงแล้วต้องปะกับผีอีกสองตัวยังไงล่ะ
บ้านละ
โอ้ my god เล่นชั่วโมงครึ่งแน่เลยสองชั่วโมงแน่
กูนึกว่าผีไอ้สัตว์ลุงไอ้เหี้ย
ไอ้ลุงสวัสดีอ๋อต้องช่วยลุงคนนี้ป่ะ
ไอ้ลุงเป็นเหี้ยอะไร ไอ้ลุงเป็นเหี้ยอะไร
โอ้ใจเย็นน้อง
สวัสดี
ไหนอะ
ก็ทางนี้แหละเราแค่ต้องพังไม้ไอ้โง่เอ้ย
เฮ้ยเรา
พังยังไงล่ะ
หาวิธีทางไม้หรือเปล่าเราต้องไปไปด้านหน้าหรือเปล่า
เฮ้ยไปไหน
เฮ้ยเดี๋ยวทางนี้มันไปไหนเนี่ย
พังแล้ว ไอ้เกิดพังแล้วไข่มันเป่าไหมวะ
อุ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย เอาไอ้เหี้ยเอากูโดนดึงเอา กูกำลังมาดูรูปไอ้เหี้ย
ผีรูปภาพ
เฮ้ยพวกมึงอยู่ไหนกันอะเข้าไปยังไงอะ
กล่องกล่องกล่องนี้อะไรวะ
แสดง
เอากองน้ำ
มันมี
ว่า
เปิดน้ำกูด้วยเอา
รหัส
มีรอบ
เอาน้ำ
มี
นี้
เลือดเอา
puzzle มี puzzle มี puzzle มี
เอาน้ำเลือด
puzzle มี puzzle เป็นรหัสเป็นรหัสแกะกล่อง
เอา อ๋อนี่ไงหกไอ้เกอร์เนี่ยกูเปิด
หรือว่าต้องกลับเข้าไปในบ้าน
อันแรกหกใช่ไหม
อะไรอ่ะ
นี่นี่ก่อนนี่ก่อน
ฮะ
เนี่ยหกเนี่ย สามหกเหรอ
หกหกสามหกหกหรือเปล่า
สามจุดหก
อ๋ออ๋อสามหกเออเดี๋ยวกูแก้ puzzle เอง หาหามา
เฮ้ยนี่ไงตรงตรง
ไอ้เหี้ยไอ้มันเจอบ่อยจังวะ
คนนี้คนตรงตรงหน้าคนนี้
ไหน
อะไร
นี่นี่ตรงหน้าคนนี้สี่ขีดห้า
สี่ขีดเออห้า
สี่ขีดห้า
อะไรอีก
หาก่อน
เหลือหนึ่งจุดกับสองจุด
หนึ่ง ไอ้เลขหนึ่งไม่ใช่หรอ
หนึ่งจุดสองหนึ่งจุดสองหนึ่งจุดสอง
เอ
นี่เอาไม้ออกได้เนี่ยเอาไม้ออกได้เนี่ย
ไอ้แม่งโหดว่ะ
ยิ้มไม้ด้วยไอ้สัส
โอ้กูไม่ได้ช่วยเหี้ยเลยเลยไอ้ช่วยทุกอย่างเลยสิบบาท
เฮ้ยผม
เออเหลือเหลือเลข
กูเลย
ดู
สองไอ้ไอ้แม่งโคตรตึง เล่นโปรเหรอวะ เอ้ยพงอย่าเปลี่ยนพงอย่าเปลี่ยนพงอย่าเปลี่ยนนะพงอย่าเปลี่ยนนะ
กูไม่ได้เปลี่ยนเข้าไปดูเฉยๆ
ไอ้มือแล้วไอ้เหี้ยมือแล้ว
หมื่นนานแล้วไม่ใช่เหรอโอ้ยนี่ไงทาง
เมื่อนานแล้วไม่ใช่เหรอ yes ใช่
อ่ะเป็นไงไอ้เกอร์แม่งโคตรโหด
อะไรอ่ะรูปใครอ่ะแอนนาเหรอ เฮ้ยเราเอารูปเจ้าของศพมามันจะไม่เป็นไรเหรอ ลุงครับลุงลุงจ๋าลุง
และแล้วลุงแล้วแล้วมันก็จะเปิดหมู่บ้าน
กูไทยเอง
แลลุงมันนอนตรงไหนวะไอ้เหี้ย
แล้วทำไมบางคนแม่ง ตัวแม่งก็ใส่วะทำไมบางคนตัวแม่งก็เป็นปกติวะ
เหมือนกัน
ใช่นั่นแหละบักกูเห็นไอ้เพียงแม่งตัวใส
ไม่เห็นใครเป็นปกติเลยกูเห็นทุกคนใสหมดเลย
น่าจะบั๊กแหละ
เอ้ยมันจะแบบนี้ปะ
แล้วเราไอ้อย่างก็เดียวเห็นพี่เป็นเป็นปกติคนเดียวอ่ะ
เฮ้ย จู่ๆกับมือชิบหายเลยว่ะ
เออว่ะจู่ๆแม่งก็มืดเลยว่ะ
พงเริ่มปกติยังไงก็ไม่รู้
เอาแล้วหมู่บ้านอยู่ไหนอ๋อหมู่บ้าน
เออ
หมู่บ้านหมู่บ้านทางนี้แหละหมู่บ้าน
อยู่นี่
หมอกลง
ลับแลแน่เลย
หมอกลงเฉย
มึงเชื่อไหมว่ามันคือเมืองลับแล
โอ้เอาไปได้แล้ว ใครก็ได้น้ำมือหน่อย
แก่ละ
ใครที่ยังไม่ได้ดูสองสอง part แรกนะครับก็อย่าลืมไปดูกันนะครับผมลงไว้เมื่อปีที่แล้วเดี๋ยวขึ้นลิงก์ให้โอ้ยใครอ่ะ
เฮ้ยอะไรเฮ้ย อะไรอะ
ผม
เอาบอกมึง อะไร
อะไรอ่ะ
โอ้พ่อมึงอีกแล้ว
พ่อมึงไงไอ้พ่อมึงอ่ะเพื่อนพ่อมึงไงไอ้สัตว์
โอ้พ่อมึงเต็มเลย
เหี้ย
พ่อมึงไง
หน้ามึง
บูชาเหี้ยอะไรวะ
ผู้ชายอะไรวะ
เอาไฟเบอร์มาติดด้วยเอา
เขาควรไปทางตรงเมื่อกี้ก่อนหรือเปล่า
โน
เออเรา
หรือว่า
ดโนดโน
ไปทาง
อะไร
ดโนดโนด
ตรงก่อนหรือเปล่า
ไอ้เว้ยเราควรมาตรงนี้นี่แหละถูกละ
ใครอ่ะลุงลุงคือใคร
เอส
เหมือนคาร์บอยเลยว่ะ
เมมอนนี่วะ วิกกี้อะไร
เหี้ยอะไร witch hunter
อ๋อนักล่าแม่มด
คือนักล่าปีศาจ นอนเลย
นักล่าแม่มดเว้ย I'ma leave the door
โอ้ ประตูเปิดได้ด้วย
โอ๊ย
open วัด
อ้าพ่อมึงเหรอเดี๋ยวกูต่อยปากเลย
เฮ้ยทำไมหน้าตาอุ้ย ศพหาย เฮ้ย
เหี้ยส้มหายว่ะ
ทำไมหน้าตามันไม่สมประกอบกันวะ
ไอ้สมุดเวทมนต์ขับไล่ปีศาจ
ดีแค่ไหนละที่ไม่กับเขียนบอกกับหัว
ขับไล่ปีศาจ
ดีไหมวะ
ไอ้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 
มัน
มนต์ดำไงไอ้มนต์ดำมนต์ดำ
ดีแค่ไหนละที่แม่งไม่กับเขียนบอกกับ
เออดีแค่ไหนแล้วที่ไว้กางเขนไม่กับหัว
เฮ้ยดาบ
แม่ชี
ใช่ใช่ดับดับ
พระแม่เอ้ย
ไม่ได้ดาบเอ็กคาลิ
เฮ้ย
ไอ้ดาบอู้โอ้ฟัน
เบอร์
เฮ้ย
โอ้ฟันไหนมาดิไอ้เหี้ยกูนักล่าแม่มดไอ้สัตว์
ปลดเป่าสิ่งชั่วร้ายขับไล่ปีศาจ
เฮ้ย เขาต้องสู้เขาไปพวกนี้อีกเหรอ
เฮ้ยกดกด E
สิ่งอะไร
เฮ้ย
ได้นะเว้ยกด
ไล่ปีศาจ
E เป็นเหมือนสตันอะ
อ๋อ
อ้าวตายแล้ว
โอ้ย
บอสอะ
ยิงเดท
เอ้า ยังไง Don't know why
ยังไงอะไร
เปิดประตูอะไรขับไล่
เขาต่อสู้อ่ะ
ตู้เฮียอะไรล่ะ
ปีศาจ
มันตันได้รัวๆนี่หว่า เอาสแปมนะไอสัตว์เนี่ย
งั้นก็สตันกันรัวๆเลยดิไอสัตว์
สแปมอ่ะ สแปมอ่ะเหี้ยอะไรอ่ะ
สแปมสตันแม่งไอ้เหี้ยเอาดิไอสัตว์
เฮ้ยกูว่าเขาต้องไป
เฮ้ย
ใช้บังให้เป็นประโยชน์ไอสัตว์ใช้บังให้เป็นประโย
อะไรวะ
ชน์
ตายง่ายจังเลยอ่ะ
ตาย
แต่เรา
เขาต้องไปใน
ง่ายไอ้สัตว์
ก็ตายง่ายเหมือนกันนะ
ตายง่ายเหรอเออ
เฮ้ย spam spam spam
เขาต้องไปในหมู่บ้านหรือ
สแปมสแปม
spam
เปล่า
ไอ้สุดโกงสุดโกงสุดโกง
spam spam spam
เอาเอาอาวุธไปคืนมันบอกประมาณนี้
เฮ้ยกูอยากใจอยู่บอกคืนได้หรอ
บอกเลยก่อนไอ้เหี้ยนี่กลัวปืนไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยนี่กลัวไอ้อ้าว
แทงแม่งเลย
เอ้า
ปีศาจ
เอามันเอาของกูไป
ผมอยากเปิดปาก
ไอ้เหี้ยหาย
แล้ว
ชั่วร้ายอ่ะกับไล่ปีศาจ
ไปเลยของกู
เอากุญแจกูมาเลยน่ะ
กูแจกมา ไอ้เหี้ยนี่โลภไอ้สัตว์
เออได้กุญแจละ
นักล่าไม่มดตายแล้ว
โอ้ย เอาสูสลายเอาแล้วมึงจะเอามีดกูไปทำไม
นี่ไงได้กุญแจมาแล้ว
ไปแบ็คแบ็คกลับกลับเหรอ
ตรงจุดนี้มันจุดเผาแม่มดนี่เอง
เอ้า
เขาเขาเอาไปได้อะ
ถ้ามันจะตายแล้วมันจะเอามีดเอาไปทำไมวะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยเมื่อกี้ล่าปีศาจโคตรมันเลยว่ะ
เออ นั่นแหละ
โคตรมัน
ถ้ามันจะตายแล้วมันจะเอามีดเอาไปทำไมวะผม
นั่นแหละ
เหี้ย
เออว่ะแต่ รู้สึกมีอะไรแปลกๆเขาวิ่งได้
มันต้องวิ่งหนีแน่เลยว่ะอันนี้
อ๋อวิ่งวิ่งวิ่งกับมอบวิ่งกับมอบ
ใช่วิ่งกับหมอบวิ่งกับหมอบ
บนอะไรวะ
control กับ shift
หมอบกด control shift กันวิ่ง
เฮ้ยข้างทำไมมันข้างอะไอ้เหี้ยเจียวเจียวเปิดมาอย่างก็แฟมเฟมหมด
ผมกาก
fast fast mode
อ๋อแล้วแล้วทุกคนก็มาลงกับผมเหมือนเดิมโอ้
โอ้ยแหลกว่ะไอ้เชี่ยแหลกสัตว์
มึงต้องกดผีก่อนไง
กด P ก่อนเว้ยให้
นะกูขอ
ขี้
รอรอมัน
กูขอกูขอ
เกียจอ่ะ
ค้างแป๊บนึงอ่ะแล้วมึงจะมึงจะลื่นขึ้นเว้ย
บึ้มแบบ เออ เอ้าทำไมกูไม่ค้างแล้ววะรอบนี้ เอาค้างละ
อย่าทักมันดิ
เออทำไมเริ่มนี้ไม่ค้างวะ
อย่าทักมันดิว่าทำไมไม่ค้าง
โอ้
อ้าวค้างละ
จะไม่ค้างแป๊บนึงแล้วก็ค้างอ่ะ
ลื่นโคตรเลย
อะไรเนี่ยกูจุดไฟ
มันดิ้วหัวใจได้ด้วยว่ะ
ไฟนอรี่อะไร เฮ้ยเสียงอะไร
เฮ้ย
เอ้ยเดี๋ยวใครเนี่ยใครนั่งเนี่ย
เฮ้ยแป๊บแป๊บทุกคนมันน่าแปลกๆว่ะทุกคนมาดูดิ ความนี่น่าแปลกๆขวาบน
ไหน
ก็ไม่แปลกนะ
ทำไม
เออนักการเมืองไง
มันแปลกอ่ะสาวเจ้ามันแปลก
เจ็บหรือเปล่า
พวกเรามองไปที่เปียโน
ฟ้าหมวกเขียว
เปียโน
เนี่ยเปียโน
ให้หาเปียโนให้หาเปียโนให้หาเปียโน นี่ไง
เดี๋ยวผมเล่นให้ดูเดี๋ยวผมเล่นให้ดูเดี๋ยวผมเล่นให้ดู
เล่นไม่ได้ไอ้สัส
ตึงตึง
เฮ้ย
เอ้ย
ตึงตึง
ทำไมดูอบอุ่นจังวะ
ตึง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 
แต่ กูไม่ชอบเปียโนเพราะว่าเสียงมันหลอน
โอ้ยเหี้ยอะไร
เปิดแล้วเหรอ
เฮ้ย ไอ้เปิดอะ
เปิด
ว่า save แรงวิ่งไว้ดีกว่าว่ะ
เปิดละ
โอ้ย
อ้าว
แล็กทิมหายดิไอ้เหี้ย
น่าเปิดเลยฟ้านมึงฟ้านหมดแหละสัตว์
อุ้ยเชี่ย
เฮ้ยทำไมมันแล็กจังอ่ะ
เฮ้ยหลังอะหลังอะ
เฮ้ย
หลังไหน
อะไร
ทำไมไฟมันมืดอะ
มันก็มืดปกติก็ไอ้ควายก็มันมีใครอยู่ไอ้ควาย
เออมันก็มืดปกติอยู่แต่ว่าเกมผีแล้วเว้ย เอฟมามาเหรอแอนคนเอฟ
<laughs>
ใช่ตัวใหญ่
กูโดนคนเดียวเหรอ
ทำไมทำไมเหมือนจะเล่นเลยไอ้อย่างก็
เออไม่รู้
ตู้เปิดได้ด้วน
เจอเลย
ห้องมันอยู่ไหนกันเนี่ย เอ๊ะอะไรอะไร
เอาออก
something something open again มีบางอย่างเปิดขึ้นอีกครั้ง
แต่ว่ามันจะ
อุ้ยเชี่ย
อ๋อ
อ้าวอ้าวหน้าจอมืดเป็นที่อะไรเนี่ยว้าย
หยิบ เฮ้ย
ไอ้เหี้ยตกใจหมด อย่า
แล้ว
จะทำอะไรกูไอ้เหี้ยไอ้ซาตานไอ้สัตว์
อะไร
ทำไมผีไม่โคตรดินมันวะ
เฮ้ยโยนกูลงมาหาพ่อ
เหี้ยสนิมเต็มตัวเลย
กูอยู่ไหนเนี่ย
เรื่องนี้
ออกจากปราสาทเหรอ
เออจริงตอนนี้
Leave the study ออกจากโรงเรียน ให้ออกไปจาก
สครูไม่ใช่เหรอ study คือเรียนไม่ใช่เหรอ
ให้ออกไปจาก study study แปลว่าอะไร แล้วมันจะทุ่มกูลงมาทำไม ถ้ามึงจะวิ่งมาไล่ล่า
เราต้องหนีเหรอ
เฮ้ยระวังระวังผีจะฆ่าเรา
อยู่บนนู้นอะปะ
เฮ้ยตรงนี้ก็มีทุกคน ห้องอะ
อะไรมีอะไร
Look look for the basement คืออะไรอ่ะ
ประตูเปิดได้ทุกบานเอา น้องประตูเปิดได้ทุกบานเลยว่ะน้อง
เดี๋ยวปิดปิดแม่งเลย
เฮ้ยเพียงทำไมมาลงไปด้านล่างได้อีกอ่ะ
ปิดปิด เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยเอ้า
อ่า
เอ้ามาไหนเนี่ย
เอ้าเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เออเรามาไหนเนี่ย
เฮ้ย
ยังอันนี้คืออะไรวะ
ไอ พี Runner ไอ พี Runner
เฮ้ย อย่างไร
อีปิดปิดปิด
ปิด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 
ไม่ใช่เราไหมไหมไม่ใช่เราใช่ไหมเพียง เพียงเราอยู่ไหน
ใช่เลยว่ะ
ไอ้เพียง ขอให้ลงมาห้องใต้มีห้องใต้ดินให้หมดเลยไอ้สัตว์
เออลงลงเราต้องลงมาห้องใต้ดิน
ใช่ลงมาห้องใต้ดิน
ลงไปไหนลงไปยังไงก่อน
ไม่รู้อ่ะเรามากับพงษ์อ่ะมันบอกว่าให้ไปห้องรับแขกแล้วก็เลยลองลงมา
อ้าวอ้าวแม่งวิ่งผ่านหน้ากูไปเลยเพียง
พวกมันมันให้หารูนอ่ะมันให้หารูนเจ็ดอัน
เฮ้ยเพียงตัวอะไรวิ่งไปเมื่อกี้ โอเคครับท่านผู้ชมผมขอข้ามส่วนนี้ไปนะครับ เนื่องจากว่าเราหารูนกันนานมากนะครับ อืมหาทั้งรูนหาทั้งเทียนแล้วก็จู๊ผีอะไรพวกนี้มันนานนะครับ เพราะฉะนั้นขอตัดข้ามไปที่ตอนที่เปิดประตูรูนได้เลยแล้วกันนะครับเผื่อใครสงสัยประตูรูนคืออะไรประตูรูนก็คือตรงที่เราหารูนครบแล้วเจ็ดอันนะครับ อืม เดี๋ยวก็ไปเจอกันตรงนั้นนะครับ
ชั้นล่างโคตรลื่นอ่ะไอ้เหี้ย
ไอ้เลือดมึงเหลือเท่าเอ้ยหัวใจมึงเหลือเท่าไหร่น่ะ
เออ เจอกูเจอผ้าอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
สาม
มึงไปตรงประตูใหญ่อ่ะ กูปลดล็อกรูนหมดเจ็ดอันละ
เจนอย่าเพิ่ง
แท่นรูนนี่มันคืออะไรวะเราต้องไปอ๋อมันเป็นแท่นให้ทำว่างั้น
ใช่ กูทำเสร็จแล้วเนี่ย ครบเจ็ดอันละ
ป่ะ
เฮ้ยเจอเจอเจอตัว
โอ้ยเจอประตูรูนแล้วเนี่ย
เจอ บอก
นี่เข้ามา
เข้าเข้าแม่งเลยไอ้เหี้ย
ไอเพียงไอเพียงอาบน้ำอ่ะ ต้องรอทุกคนเข้ามาถึงจะได้ไปอ่ะ
แล้วทำไมประตูรูนเป็นเงี้ยโคตรเท่เลย
เออ
เฮ้ย
ลีลาไอ้เหี้ย
มันคืออะไรอ่ะ
เป็นแบบนี้นานแล้วไม่ใช่เหรอวะ
ใส่วิ่งใส่มึงวิ่งต่อยผีโชว์อีกหมัดนึงเดี๋ยวคอยดู
ขอเปิด fast mode แป๊บ
<laughs> ต่อยผีโชว์
เปิด fast mode แป๊บนึง
พี่พี่กูต่อยไปละทีนึง
ตอนนี้วิ่งไม่ได้แล้วเหรอ
เออวิ่งไม่ได้แล้วไม่มีให้จุกแล้วแอะแบะ
โอ้เราเราต้องทำให้มันเป็นไอ้สีนั้นแน่นอนเลยสีสีสีฟ้า
เรากลับไปทางเดิมกลับไปทางเดิมที่มีทาง
โอ๊ยเดี๋ยวตายจะบอดผู้ชาซาตานเหรอ
เอาบูชาเพื่ออะไรอ่ะตะกี้มันจะฆ่าเรานะ
น่าจะ
เออ เมื่อกี้ซาตานจะฆ่าเรานะ
ลองไป
ไม่รู้อะเกลียดเสียตัวเอง
เอาอย่างไว้ไปเลย
เนี่ยจริงๆมันได้เนี่ยแค่ข้ามไปอย่างนี้มันได้
เดี๋ยวอันนี้มันแท่นแท่นประหารจากแท่นสามเวทหนึ่งนี่ไม่เชื่อ
เอ้า มันมันอะไรนักหนาวะ
ใช่ใช่ใช่อันเดียวกันเลยเว้ย
แท่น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 ประหารไม่มดเนี่ยนี่
เจียเจียเจียเดี๋ยวกูพอเลย
อ่ะ
เป็นออบเจกต์ที่ปัญญาอ่อนมากเลยทำ
แล้วกูก็ตายไงไอ้เหี้ยแล้วก็จบเกม
แล้วก็ตายไงมึง
แล้วอยู่ที่มงตายอะนักนักอัดคลิปไม่อยู่
นักอัดคลิปไม่อยู่อ่ะใครจะแชร์นี่ให้กูดูอ่ะไอ้เพียงอ่ะ
<laughs>
ตาย
คือแบบกูออกดีกว่า
กลัวกูแหลกจริงๆอะไรนะ
ยังยา
reset ดีเพื่อเจอพวก กู
reset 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 ไหม
นี่ไงเจอประตูละ
นี่นี่
reset จัง
เอาเกิดเกิดอ่า
อ้าวมาไหนแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยเพียงมึงไม่น่า reset เลยว่าอีกนิดนึงมึงก็
นะ เออเสียหัวใจฟรีฮะ
warp มากับพวกกูละ
Ha ha!
กดเล่นอยู่นี่
เอ้า
Would you look at that?
เหี้ยปู่ปู่เป็นผีเหรอ
It actually opened for you.
ปู่เป็นปีศาจเมื่อ กี้จาก
I guess you really were the key.
เนื้อความที่มันบอกคือปู่เป็นปีศาจเว้ย
เอ๊ะ
To think you'd made it all the way here on your own.
That look on your face, it seems you already know everything.
มีจริงว่ะ
มองไปบนหน้า
ขึ้นหน่อย
เอ้าเสียง ปู่หาย
And if you had died along the way, I could have just picked up your corpse and brought it here.
ว่าปู่ น่าจะตาย
Mm, I was hoping the monsters would do the job.
ในไม่ ช้า
After all, how could I bring myself to kill my only grandchild?
ดูเลือดบน ตัว ทำไมปู่ตัวใหญ่จังวะ
Oh well, you're here now, and that's all that matters.
โอ้ยเหี้ยแม่งต่อยหน้ากูไอสัตว์
เอ้า
เหี้ย
ไอปู่เหี้ยนี่มึงหักหลังกูเหรอ
เหี้ย
อุตส่าห์ตามหามึงหักหลังกู
อะไรอะปู่รวมมิตร ปู่รวมมิตร
ปู่เหี้ยนี่ตะหักหลังกู
อ้าวปู่มอบมอบพลังให้หรือเปล่า
ไม่มันหักหลังเว้ยมันต่อยหน้าเราอะเมื่อกี้เราสลบเพราะว่ามันต่อยเว้ยแล้วก็จบครับ act
และ
โอ้
สาม แม่งสร้างเนื้อเรื่องมา
แยกสี่
โอ้
ให้ต่อ act สี่นี่เองไอ้เหี้ย
ย
นี่ไงมาตามหาปู่ไอ้เหี้ยโดนปู่โดนปู่เล่นเลย
เออไอ้สัตว์
ปู่เล่นหน้าไอ้เหี้ย
เดี๋ยวปู่ โดนโดนปู่เหลี่ยม
เอาละครับเป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนครับ See you again next time ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม แล้วเจอกัน